ไข่พะโล้หมูสามชั้นเน้นๆ พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนแล้วนะคะ นี่นี่ดูดูดู โอ้ย เห็นไหมเห็นไหม ดูหมูสามชั้นเลยค่ะ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเฮ้ยน่ากินไหมคะเนี่ย ดูสิคะ นี่
ถ้าสั่งเมื่อวานจะได้ของวันไหนคะ
เฮ้ย หุงข้าวสวยร้อนๆรอได้เลยนะคะ รับรองว่าถึงวันนี้แน่นอนเฮ้ยแต่ทุกคนค่อยๆตักนะคะ เพราะว่าหมูมันอุ้มน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นุ่มละลายในปากแน่นอนค่ะ
ถ้าจะสั่งสั่งได้ทางช่องทางไหนคะพี่มะเดื่อ
inbox เข้ามาได้เลยค่ะ เปิด pre-order จำนวนจำกัดนะคะ ราคาแค่ 499 บาท ราคานี้ไม่แพงค่ะ คุ้มค่ามากเลยค่ะนี่ คุณภาพหมูสามชั้นเน้นๆเลยค่ะ ใครสนใจพะโล้หมูเต็มคำไข่เต็มใบ ลองสั่งไปทานก่อนได้นะคะ แต่ถ้าติดใจเนี่ย ค่อยกลับมาซื้อใหม่ค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ดูสิคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ยแล้วก็ค่าส่งไม่แพงเลยนะคะ เดี๋ยวเราส่งไรเดอร์นะคะกรุงเทพแบบว่าประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้แล้วนะคะ โอ้ย เห็นไหมเห็นไหม
อยากกินบ้างจัง แต่ว่า 499 บาท เราคงไม่มีปัญญาซื้อกินแน่ อืม อืมไม่ร้องนะลูกนะ โอ้ อืม โอ้ไม่ต้องร้องนะลูกแม่มาแล้วนะ อืม กิฟต์ handmade 15 บาทเท่านั้นจ้า ใครสนใจ inbox มาได้เลย กระดาษทิชชู่ขนม กิฟต์ handmade เข้ามาดูก่อนได้นะคะ รับอะไรดีคะ
ทั้งหมดกี่บาทล่ะครับ
ทั้งหมด 60 บาทนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เฮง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  แต่ไม่เป็นไร ต่อให้เหลือ100 เดียว ก็จะสู้เพื่อลูก โห ทำไมเครื่องปั๊มนมแพงแบบเนี้ย
เอาพะโล้หนูไปกินนะคะคุณลุง
โอ้ยลุงไม่เอาหรอกลุงไม่มีตังค์ซื้อ
หนูไม่ได้เอามาขายค่ะลุง หนูอยากให้ลุงชิมให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ หูอร่อยมาก
โอ้ยจริงเหรอคะ
กินสิครับ
อร่อยค่ะอร่อย โอ้ยคุณลุงเก็บไว้เป็นกับข้าวตอนเย็นดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหนูขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปแจกคนอื่นต่อ คุณลุงบอกว่าอร่อยมากนะคะ ดิฉันดีใจมากเลยค่ะ อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่ถ้าเมื่อกี้ไม่มัดมือชกนะ คุณลุงไม่กล้าเอาหรอกค่ะ
จริง เมื่อกี้คุณลุงดูหน้าตาตื่นเต้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ว่าเราจะไปแจกใครกันต่อ
ไปดูค่ะคุณผู้ชม
ไปค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
นี่
อยากกินไข่พะโล้เจมะเดื่อมาก แต่มีเงิน100 บาทจะทำได้ไหม แค่ค่าหมูยังไม่พอเลยค่ะ ลองกินอย่างอื่นไหม แต่ยังไงก็เอาใจช่วยนะ เป็นเหมือนกันเลยค่ะ ไม่มีเงินซื้อเพราะเอาเงินไปซื้อของให้ลูกจนหมด เราอดได้แต่ว่าลูกห้ามอด สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ฉันขอเหมาหมดเลยแล้วกัน พวกฉันตามมาจากในกลุ่มที่เธอโพสต์ในกลุ่มแม่ๆอะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วทำไมเธอต้องมาทำงานขายทุกอย่างแบบนี้ด้วยอ่ะ
คือ
พึ่ง อามว่าไปเอาออกเถอะ
ทำไมอาร์มพูดแบบนี้อ่ะ คือจะไม่รับผิดชอบใช่ปะ
ก็เออดิใครมันจะไปพร้อมมีลูกวะแล้วลูกนี่ใช่ลูกอามหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่อาร์มไม่รับผิดชอบพึ่งไม่ว่าเลยนะ แต่อย่ามาพูดดูถูกกันแบบนี้
พึ่งไปเอาออกเถอะ อามมีเรื่องอื่นต้องทำต่อนะแล้วเรื่องเนี้ยจัดการเอาเองด้วย
เราพึ่งล่ะ นี่มันไม่ใช่เรื่องของพึ่งคนเดียวนะอาร์ม นี่อาร์มจะทิ้งพึ่งกับลูกไปจริงๆเหรอ
อาไม่ได้ขอให้มันเกิดมา ถ้ายังยืนยันจะเอามันอยู่ ก็จัดการเอาเองแล้วกัน
อีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันแล้วนะลูก เราสู้ไปด้วยกันนะลูกนะ
สู้ๆนะ พวกฉันเองก็มีลูก เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ที่ทำเพื่อลูก
ขอบคุณค่ะ
แต่พึ่งเก่งมากเลยนะที่เข้มแข็งได้ขนาดนี้ เดี๋ยวพวกฉันจะช่วยสนับสนุนอีกแรง
เออพึ่ง แล้วก็อย่าลืมไปตอบเม้นท์ทีมแม่ๆด้วยนะ
ใช่ มีแต่คนเข้ามาคอมเมนต์ถามซื้อของจากพึ่งทั้งนั้นเลยนะ อย่าลืมเข้าไปตอบด้วยล่ะ จะได้มีเงินมาเลี้ยงลูก
ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ ค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ มาแล้วค่ะ
พี่เอาไข่พะโล้มาส่งค่ะนี่
เฮ้ย พี่เดือรู้ได้ไงอะคะว่าเพิ่งอยากกิน
อ่ะก็เธอโพสต์ซะขนาดนั้น พี่รู้เรื่องเธอหมดแล้ว มีแต่คนส่งเรื่องเธอมาให้พี่ พี่ก็เลยมาด้วยตัวเอง
จริงเหรอคะ หนูเป็น FC พวกพี่มากเลยนะคะ ไข่พะโล้พี่น่ากินมากเลยนะ หมูเยอะๆ ไข่เน้นๆ เข้มข้นสุดๆ
โอ้ยพอพอพอเลิกอวยพี่ก่อน ลองชิมดูแล้วก็มาตอบความจริงพี่ดีกว่า
อร่อยสุดยอดเลยค่ะพี่ หมูนุ่มละลายในปากมาก
ไม่ได้ตอบเอาใจพี่ใช่ไหมคะ
ไม่นะคะ หนูพูดจริงๆ
ขอบใจค่ะ เป็นแฟนคลับพี่เนี่ยลำบากแย่เลยสิเรา
ก็นิดหน่อยค่ะ
เมื่อก่อนน่ะพี่ก็ลำบากเหมือนกัน แต่กว่าจะมีทุกวันนี้ได้ก็ปากกัดตีนถีบเหมือนกันแหละค่ะ แต่ยังไงก็สู้ๆนะคะ พี่เอาใจช่วย
ขอบคุณนะคะพี่
เธอเนี่ยเก่งมากเลยนะที่เลี้ยงลูกตัวคนเดียว เนี่ยกินเยอะๆเลยจ้ะ รางวัลของคนเก่ง
ตอนแรกหนูก็คิดนะคะว่าคงไม่มีปัญญาซื้อกิน แต่ยังไงก็ขอบคุณพี่มากนะคะ ที่เอามาให้หนูด้วยตัวเอง
ไม่เป็นไรเลยค่ะคราวเนี้ยก็กินให้หนำใจไปเลย
ขอบคุณค่ะ
กินให้หมดหม้อเลยนะโอ้ยร้อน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 